สวัสดีครับ อยู่กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่เรามาเจอกันที่บ้านควานออสครับ
ไปส่งบุญส่งไหมวันนี้จะไปส่งบุญส่งไหม แม่ถาม
เป็นแขกรับเชิญมา ได้เชิญมากินผลไม้ที่นี่นะครับกินกล้วยนะครับ
เอออยากไปอยู่บ้านกระท่อมเล็กๆเขา
โอ้คฤหาสน์
ไปทำไมบ้านคฤหาสน์เขาเขาอยู่กับผู้สาวเขา
นี่มากินไกลนะครับวันนี้ กินถึงบ้านควานออสนะครับ
จะไปดูหน้าผู้สาวเขา ไปดูทำไมมันช้ำใจ อ่าคุณพี่ไพลินนะคะสองร้อยแล้วแต่จะจัดให้บุญส่งค่ะ
อยู่
เอาหยังสองร้อยนี่ให้บุญส่ง
อะไรก็ได้ครับ
อ้อย
ครับผม
อ่าอ้อยอ้อยสีมัดให้บุญส่ง
โอ้ขอบคุณนะครับ
จะพามาดูนะครับ โครงการที่ ควานออสจะสร้าง บ้านให้กับ น้องๆใน ซุ้มของควานออสนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ตั้งเสาไว้แล้วนะครับ ก็ หกเสาสองล็อกนะครับ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ใหญ่มากถึงมากที่สุด ใหญ่จริงๆครับสูงด้วย นี่ก็มาดูคร่าวๆนะครับ ระหว่างที่ บุญส่งมาเอาบุญส่งมา ช่วยกินผลไม้ที่นี่นะครับ สักหน่อยก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ใหญ่มากครับใหญ่มากจริง สองล็อกก็จริงครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียว ส่งเล่นดินแล้วครับ มีช้างสีเชือกนะฮะที่เราคอยกิน ผลไม้ คุณปู่ชุมพล กลับบ้านแล้วนะครับเมื่อกี้แกอยู่ตรงนี้
แก้มบุ๋มกับช่วยน้องไปให้กำลังใจนะลูก
ขึ้นมา
หึ
โอ้คิดยากเลย
เป็นยัง
เขาจะเอารถเอียงใส่ไปดิ
แบกเลย
โอ้ยดูตั้งฝุ่นอีกสองมัดเลย
โอ้ย
คอยไปให้ยืมรถคอยเด้
จะ
มี
อ
แบกกันสิ
รถเมาบ่
ไปเอาบุญส่งไป
เมารถโทรหารถเมาบ่
เจ้าโอ้เจ้าก็แบกกันสิขี่สั่ง
ใช่ค่ะพี่ยาเสียงจานเอ็มค่ะวันนี้เสียงจาน
สวัสดีครับ
อ๋อยินดีด้วยนะที่ขึ้นบ้านใหม่เมื่อวาน
รถตัวนั้นนะ ตั้งไม่ที่ตั้งไม่
ไหน
แต่ละไฟโคกเลย
อ๋อ
รู้แล้ว จานเอ็มว่ารู้แล้ว
ถอยแล้วถอยแล้ว มาดูช้างใหม่ที่บ้านในซุ้มควานออสนะครับ นู่นครับช้างงาอยู่ข้างหลังครับช้างใหม่ครับ ตกมันเพิ่งจะหาย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ตอนเขาตกมันเขาก็เป็นอีกเชือกพอตกมันหายแล้วเขาก็ เหมือนหน้ามือหลังมือนะครับ นี่ครับ นี่ก็แม่พัง น่าจะวาสนานะครับ เดี๋ยวรอดู ตอนพาบุญส่งกลับบ้านนะครับ
ครับผมตอนนี้บุญส่งเฮากะ เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นบ้านควนเยี่ยมกับพายนิ่งหนองครับผมหลังจากเขาออกจากเดินทางออกจากบ้าน ควนออดฮะ อ๋อบ้านสร้างไว้นี่โอ้ขอโทษครับไอ้ ครับมามาพี่พี่มาส่งมา มาพี่ มามาพี่ ไพ่ไพ่ยังเหรอพี่ สงกรานต์วันนั้น โอซีดอสงกรานต์นะครับดูครับจะมา อันนี้ครับเป็น <laughs> อันนี้ครับผมกับเฟิร์นเยียบนะครับดูครับว่า ซีดอสงกรานต์กับบุญสุขนะครับใครจะโตกว่ากันนะครับดูครับมามาพี่มาส่งมามาพี่เบนมา มามาพี่ มาพี่มา พี่ ดูครับโอ้ซ้ำกันไว้
ตักแล้ว
มาพี่พี่ส่งมา
มีแต่ละเม็ดเนาะ
โอเคครับดูครับ
ว่าสูสีป่ะว่าบุญทรงจุงกู
ฮะ แปลหรอ
นะฮะหน่อยนึงว่าสูสีป่ะ
เอาสูสีกันหลายเอา
เอา
เนาะ
ทำกันเลยเนาะ
ครับดูครับซีดอสงกรานต์
อันนี้ไม่สร้างโทกันบ่นี่
กับบุญส่ง ฮะ
สร้างโทกันบ่นี่
ครับผม <laughs> เป็นตัวแม่ครับไอ้ตัวแม่มามามาเฮือ
เอา
มาส่งมาเฮ้ย มาเร็วมา เร็วอ่ะเดินทางกลับบ้านเฮา
สวัสดีครับไปแล้วครับเสียงหน่อยเสียงหน่อยครับผมหน่อยครับเสียงเสียงหน่อยเสียง
มาครับสวัสดีครับเร็วสวยๆ ครับเร็ว
ครับ
เออมาพี่มา
ดังๆด้วยดังเสียงดังเสียงครับผม
เร็ว มา
เออเสียงดังเลยวะ
มาพี่
ทำกันบ่
ครับซับกันเลยไอ้
เออ
ดูครับบุญส่งได้เพื่อนใหม่แล้วครับผม
แม่นอนอยู่มาทำกันบ่นี่
ฮะ เออเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
โอ้ทำกันเลยวะนี่มาเอ้ยเป็ดตัวนี้
ครับ แฝดสยาม
คนละแม่
ครับ นี่ก็จะมืดแล้วนะครับผม
ไปมามามาไป
มาแต่ไล่ผลไม้ น้ำข้นออดครับผมไปกินผลไม้น้ำเพลินครับผม
กินผลไม้
จ้า นี่ครับ จักปีละพี่จักปีละครับนี่
สิบปีฮะ
บอพี่ไหมพี่ไหม
ฮะ
พี่ไหมโอ้สิบสี่โอ้โอ้สิบสี่
สิบปี
เอาไปลามใส่กระบายดิ
นี่ฟังนี่
โอ้ยบุญส่งลามน้ำจากมือในเป็นยังนี่อยู่นี่
เอาเลยครับตามสบายครับ หลากหลายอยู่
ครับ มามากลับบ้านเร็ว นี่ครับผมบุญส่งของเราก็จะเดินกลับบ้านนะครับมามามาพี่ ฮะ มาพี่ ฮะ ครับ ค่อยค่อยค่อย ดูครับถ้าจะไปนี่ก็ไปอย่างเดียวครับบุญส่งครับ มา กินผลไม้น้ำข้นออดไหมครับไอ้ ค่อยค่อย ค่อย ดูครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมรถเยอะนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยค่อยค่อย ถึงบ้านเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ควันออดก็ น้ำโอยครับผมสวัสดีครับพี่
บุญส่งน้องธันวานะครับ
โอ้ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้กักตัวอยู่ก็เปิดไม่ได้ นะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่อ๋อยค่ะ
ตอนนี้ก็ใช้งานคอนออสก่อนนะครับผม
มนุษย์คุณปุ๋ยขอให้มนต์เสน่ห์โดนโดนใจพี่อ๋อยอีก พี่อ๋อยว่า โดนมนต์เสน่ห์อะไรของแม่ความปุ้ยเนาะ แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มไม่รักแต่หวงใช่ค่ะพี่อ๋อยไม่รักแต่หวง ไม่จบแก้มบุ๋มไม่จบ ไม่จบจริงๆต้องเจอหน้าให้ได้
นี่ไงนี่มาสวัสดีเอฟ ซี เฮ้ย มาสวัสดี เอฟ ซี ครับวันนี้จะมาอะไร
ไปสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี ครับวัน
เออ
แมทด้วย
ครับอะไรเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เอา ผลไม้มา
ผลไม้อยู่ไหม
ครับผม
พรุ่งนี้ไม่มีค่ะพรุ่งนี้ไม่มี
อังก็ยังเชื่อคนใจโบแฟนเขามี
นั่นรองเท้ามัน
เออเขาเป็น
ไหน
แมทด้วย
<laughs>
เขาเป็นวันจันทร์เนาะแม่แม่
นั่นอยู่นั่น
เอฟ ซี วันจันทร์นะคะวันจันทร์
นั่นแหละ
ไหน
แกก็ซ่อนแล้วบ่
ออนไลน์นะคะ
นี่ไงไม่ใช่ตัวนี้บ่ดิ
ไม่ได้แฟนเขา
ครับยังไงก็ขอบคุณคนออสมากนะครับที่เอาผลไม้แล้วก็อ้อยมาให้บุญส่งครับผม
ครับ
หลังจาก คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมครับ